เอาแล้วนะลูก ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง past simple ไปใช่ไหมคะ ตอบเสียงดังๆหน่อยนะลูกครูไม่ค่อยได้ยิน โอเค เราเรียนเรื่อง past simple tense ไป มันมีหลักการอยู่กี่อย่างลูก กี่อย่างคะ
สองอย่างค่ะ
สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือ กล่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วมันก็จบไปแล้วในอดีตด้วยใช่ไหมคะ เช่น she visit Tom ก็คือเธอเนี่ยไปเยี่ยมทอมตอนไหนลูก last week ก็คือสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเกิดไปแล้วแล้วก็จบไปแล้วในอดีต แบบที่สองคืออะไร สิ่งที่ทำเป็นประจำหรือว่าทำเป็นนิสัยเลยในตอนไหนลูก ในอดีต และปัจจุบันทำไหมคะทำหรือไม่
ไม่ค่ะ
ไม่ทำใช่ไหมคะ เช่นอะไรลูก I liked milk when I was young ก็คือฉันเนี่ยชอบอะไรลูก milk ชอบ นมใช่ไหมคะชอบดื่มนมตอนไหนลูก
นม
ตอนเป็นเด็กใช่ไหมคะ ตอนนี้โตแล้วชอบไหมลูกชอบนมไหม ชอบไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ชอบแล้วโอเค
ไม่ค่ะ
ซึ่งคำกริยาที่ใช้กับ past simple tense คำกริยามันจะต้องอยู่ในรูปอะไรลูก รูปอดีตใช่ไหมคะ ซึ่งกริยาที่จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปอดีตอะมีกี่วิธีลูก รูปอดีตมีกี่วิธี กี่วิธีคะ
สอง
สองวิธีถูกต้อง
สอง
วิธีแรกก็คือเติม ed ได้เลย เราเรียกว่า regular verb ครูบอกแล้ว น้องเล็ก น้องเล็กเป็นคนปกติหรือไม่ปกติ
ปกติค่ะ
เป็นคนปกติใช่ไหมคะ ถ้าโดยปกติแล้วเราจะเติม d หรือว่าเติม ed ได้เลย โอเคไหมคะ แต่ถ้า verb ที่ไม่ปกติแล้วลูก มันจะผันไปเลยใช่ไหมคะ หรือว่ามันก็ยังใช้คำเดิม เช่น swim เปลี่ยนเป็น swam ใช่ไหมคะ eat เปลี่ยนเป็น ate go เปลี่ยนเป็น went ให้อีกคำหนึ่ง put put เปลี่ยนเป็นอะไรลูก รู้ไหม put ก็เปลี่ยนเป็น put เหมือนเดิม put ใช้ put เหมือนเดิม โอเคไหมคำว่า read เหมือนกัน read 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 เขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกัน โอเค โอเคไหมคะ ซึ่งครูให้การบ้านไปทำใช่ไหมลูกเป็น regular verb กับ irregular verb ใช่ไหมคะ ได้ทำไหม ได้ทำเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ
เออ โอเค
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวครูเอามาตรวจเองเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวครูเอามาตรวจเอง เปิดหน้าต่อไป เปิดหน้าต่อไป ดูวิธีการเติม วิธีการเติม ed ท้ายคำกริยา ดูนะลูกมีหลักการ มีกี่อย่าง มีหลักการ สี่หลักการใช่ไหมคะ หนูดู วิธีที่หนึ่งคำกริยาทั่วไปเติม ed ได้เลย เช่นคำว่าอะไรลูก คำว่า look เห็นไหม หนูก็เติม ed ได้เลยนี่คำว่า watch เติม ed ได้เลย โอเคไหมคะ ต่อไปแบบที่สองคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว e ให้เติมเฉพาะอะไรลูก เติมเฉพาะตัว d ใช่ไหมคะเช่นคำว่า
ตัวดี
close แปลว่าอะไรลูก close close แปลว่าอะไร แปลว่า ปิดใช่ไหมคะ มันมีตัว e อยู่แล้วใช่ไหมลูก หนูก็เติมอะไรเข้าไปได้เลย เติมอะไรเข้าไปได้เลย เติม d เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
ดี
wave wave แปลว่า คลื่นทำให้เป็นคลื่น เติม d ลงไปได้เลย live แปลว่าอาศัย เห็นไหมมีตัว e เราก็เติม d เข้าไปได้เลย die แปลว่าอะไรลูก แปลว่าตายใช่ไหม เติม d ไปได้เลย love love แปลว่า รักใช่ไหมลูก เติมอะไรเข้าไปได้เลยอุ้ยอย่าแชทอย่าทักแชทบ่อยดิ มันค้าง love แปลว่า รักใช่ไหมลูก ก็เติม d เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่า change แปลว่าอะไร change เนี่ยค้างไปเลย change แปลว่าอะไรลูก change แปลว่า เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ มันมีตัว e อยู่แล้ว เราก็เติม d ไปได้เลย โอเค ต่อไป move แปลว่า เคลื่อนย้าย เราก็เติม d ไปได้เลย โอเคนะ แบบที่สองก็คือคำที่ลงท้ายด้วย e ที่ลงท้ายด้วยตัว e ให้เติม d ไปอย่างเดียว โอเค ต่อไปแบบที่สามถ้าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็นอะไรลูก เปลี่ยน y เป็นอะไรคะ เป็น i ใช่ไหมลูก
เป็น
แล้วจึงเติม ed
อี
อย่าแชท อย่าแชทมาเยอะ เดี๋ยวคอมค้าง เช่นคำว่า cry ลงท้ายด้วยตัว y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed โอเค try แปลว่าพยายาม เปลี่ยน y เป็น I แล้วเติม ed Hurry แปลว่า เร่งรีบ ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วจึงเติม ed ได้ยินครูไหมตอบครูหน่อย
ได้ยินค่ะ
โอเค
ได้ยินครับ
โอเคครับ ต่อไป แต่อันนี้ดอกจันไว้5 ล้านดวงเลย ดอกจันไว้500 ล้าน
5 ล้านดวง
เออ ดอกจันไว้5 ล้าน
เออแบบเอ็ม
ถ้าหน้า y เป็นสระ มีตัวอะไรบ้าง A E I O U ให้หนูทำไมได้เลยลูก ให้เติม เติมอะไรได้เลย เติม
ED ได้เลย
ได้เลยถูกต้องเช่นคำว่า play เห็นไหม ถึงมันจะเป็นตัว y เห็นไหมลูกถึงมันจะเป็นตัว y แต่หน้า y คือ a ใช่ไหม ให้เติมอะไรได้เลย เติม ed ได้เลย โอเค ต่อไปแบบที่สี่เขาบอกว่าไงคำกริยาที่เป็นพยางค์เดียว ดูนะ ขีดเส้นใต้ไปเลย พยางค์เดียว สระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว ให้ทำไมลูก ให้เพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัว จากนั้นจึงเติมอะไรคะ จึงเติม ed เช่น stop stop ใช่ไหม เห็นปะมันเป็นพยางค์เดียว ใช่ไหมคะ มีสระหนึ่งตัว ตัวสะกดหนึ่งตัว ให้เพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัวก่อนแล้วจึงเติม ed คำว่า big เหมือนกัน มีสระหนึ่งตัว ตัวสะกดหนึ่งตัว ให้เติมตัวท้ายไปหนึ่งตัวก่อนแล้วจึงเติม ed โอเค มาดูหมายเหตุหน่อยนึง เขาบอกว่า travel คำว่า travel แปลว่าท่องเที่ยวลูกไปเที่ยวไปเที่ยว เมื่อเราทำให้อยู่ในรูปอดีต ถ้าเขียนแบบ British English หรือว่า BE เราจะเพิ่มอะไรหนึ่งตัวก่อน เพิ่ม L หนึ่งตัวก่อนแล้วจึงเติม ed อันนี้เป็นแบบ BE นะ แต่ถ้าเป็น American English ก็คือ AE ไม่ต้องเพิ่ม L ให้ตัด L ไปเลยเอ้ยไม่ต้องเพิ่ม L เลย ให้ลงท้ายด้วย ed ไปเลย อันนี้โอเคไหมคะ โอเคไหมลูก แต่สำหรับครูถูกทั้งสองแบบ แต่ถ้าไปเรียนสูงๆขึ้นไป หนูต้องดูว่าครูเขาสอนแบบ BE หรือแบบ AE โอเคไหม BE คือแบบ British English AE คือ American English โอเค จบแล้วแค่นี้เองวันนี้ง่ายๆ เป็นไงง่ายปะมาทำแบบฝึกหัด เขาบอกว่าเปลี่ยนคำกริยาที่กำหนดในวงเล็บให้อยู่ในครูขอโทษ ต้องอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น past เปลี่ยนให้ครูนิดนึง เป็น past simple tense โอเค เป็น past simple tense โอเคนะ อย่างคำที่หนึ่งเขาบอกว่า I walk to school อันนี้ทำยังไงดี อันนี้เป็น regular verb verb ปกติให้เติมอะไรได้เลย เติม ed ได้เลย โอเค ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองอันนี้เป็น regular อ่ะครูเขียนไว้อย่างนี้นะ regular อันนี้เป็น irreg โอเค irregular ก็คือไม่ปกติ regular ก็คือปกติ โอเคไหมลูก ถ้า irregular ไม่ปกติคำว่า come มันจะผัน โอเคไหมลูก มันจะเปลี่ยนไป มันจะใช้คำว่า came โอเค My friend came to school ก็เปลี่ยนเลย came to school โอเค ต่อไปข้อที่สามเป็น regular verb ลองทำดูนะเดี๋ยวครูเขียนให้ อันนี้เป็น irreg ข้อที่
วะทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ใครทำเสร็จแล้วเก่งมากเลย อันนี้เป็น irreg hit เป็น irreg walk เป็น reg อันนี้เป็น irreg เอ้ย cook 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 เป็น reg play เป็น reg regular drink เป็น irreg go irreg play เป็น reg bite bit bitten sleep hit โอเค อ่ะ อันนี้ครูเขียนให้แล้ว ใครอยาก capture capture ไว้ก่อนเลย ทั้ง 20 อัน แคปไว้ เพราะว่าครูจะทำให้ดูสัก 10 ข้อ ช่วยกันทำสัก 10 ข้อ แล้วก็ 11ถึง20 ไปทำเอง โอเค อันไหนที่เป็น verb ที่ไม่ปกติ หนูลองไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะ ว่ามันใช้คำว่าอะไร เดี๋ยวถ้าเปิดมา เดี๋ยวครูจะพิมพ์ เดี๋ยวครูจะปริ้นให้ที่เป็นกริยาช่องสองโอเคไหมคะ เป็น100คำเลย โอเค เดี๋ยวครูจะปริ้นไว้ให้แล้วก็เอาไว้อ่านเนาะ ข้อที่สาม เป็น regular ใช่ไหม regular ก็คือเติม ed นะ reg ก็คือเติม ed หรือ d ตัวเดียว ถ้าเป็น irreg ก็คือเปลี่ยนรูป โอเคไหม จะได้รู้ไว้อ่ะ play ทำไงดีลูก เป็นเติม ed หรือว่าเติม d ใช่ไหมคะ เป็น verb ปกติ ต้องทำยังไงเอ่ย ต้องทำไง play เปลี่ยน y เป็น i ไหม เปลี่ยนไหมฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหมอยู่ไหมเปลี่ยนไหมลูก ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร หน้า y มันเป็นตัวอะไรลูก ตัว a ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 4 เหมือนกันเลย ไม่ต้องดูอะไรมาก โอเค ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 drink มันเป็น irregular verb ก็คือมันผันไป มันผัน มันเปลี่ยนรูปไป ช่องสองของ drink คืออะไรใครรู้บ้าง drink drank โอเค drink แล้วก็ drank โอเคนะ ต่อไปข้อที่ 6 ข้อที่ 6 จริงๆ แล้วว่าครูอะเอาโจทย์มาผิด โอเคไหม ฉะนั้นหนูไม่ต้องไปดูความหมายเลยนะ โอเคปะไม่ต้องดูความหมาย เพราะว่าจริง ๆอ่ะครูเอามาผิดมันต้องทำให้เป็น present simple tense ฉะนั้นถ้าดูตามรูปประโยคอะมันจะผิด โอเคไหมลูก หนูอย่าดูตามรูปประโยค แค่ให้ดูคำในวงเล็บ โอเคไหมคะ เข้าใจไหม อันเนี้ยรูปประโยคมันผิดนะ ดูแค่ตามคำศัพท์ที่อยู่ในวงเล็บเฉยๆโอเค go เปลี่ยนเป็นอะไรลูก go เปลี่ยนเป็น went โอเคไหม go เปลี่ยนเป็น went ข้อที่ 7 sing เปลี่ยนเป็น sing เปลี่ยนเป็นอะไรลูก sing เปลี่ยนเป็น sang ตัว s นะ S A N G sing เปลี่ยนเป็น sang ข้อที่ 8 talk ทำไง talk เป็น regular verb เป็น verb ปกติ เติมได้เลยไหม เติม ed ได้เลยไหมลูก เติมได้เลยไหมคะ ได้เลย ตอบสิ ตอบสิ เติมได้เลย ต่อไปข้อที่ 9 run ทำยังไง run เปลี่ยนเป็น ran run ran run ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 hit hit ทำไงดี เติมได้เลยไหม มันเป็น irregular มันไม่เปลี่ยนรูปคำนี้ hit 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 สามช่องเหมือนกันเลย อ่ะต่อไปถามทีละคนดีกว่า ดูก่อนมีใครอยู่บ้าง ผิดไม่เป็นไรไม่ว่า เนี่ยมันปิดไมค์หนีหมดเลยเนี่ย วุ้นเส้น วุ้นเส้นข้อที่ 11ทำไงลูก ผิดไม่เป็นไร เติม ed ได้เลยไหมคะวุ้นเส้นข้อที่11ฮัลโหล ถ้าไม่ตอบจะให้ทำเองหมดเลยนะ อีก10ข้ออะเร็วช่วยกัน ได้เลยมั้งคะ เปิดไมค์ตอบซีไม่เป็นไร ผิดไม่เป็นไร เร็วเปิดไมค์คุยกันเร็ว เติม ed ได้เลยไหมลูก อ่ะช่วยกันทุกคนเลยมาช่วยกันมา ช่วยกันทุกคน เติมได้เลยไหม เติมได้เลย ถูกต้อง เปิดไมค์คุยกันดี อย่าพิมพ์ในแชทเดี๋ยวคอมมันค้าง ต่อไปข้อ12 cook ทำไงลูก cook ทำไง เติม ed ได้เลยไหม
ได้เลย
ได้เลย
ได้เลยถูกต้องเติมได้เลย ข้อที่13 play ทำไงลูก play ทำไง
เติม ed ค่ะ
ถูกต้องเติม ed ได้เลย ข้อ14เหมือนกันเติมได้เลยไหมคะ เติมได้เลย
เติมได้เลยค่ะ
ข้อที่15 drink drink เปลี่ยนเป็นอะไรนะ เคยบอกแล้ว drink เปลี่ยนเป็น drink เปลี่ยนเป็น drank โอเค drink เปลี่ยนเป็น drank D R A N K drink เปลี่ยนเป็น drank แล้ว go แล้วลูก go go เปลี่ยนเป็น went go เปลี่ยนเป็น went play play ทำไงลูก play เติม ed ได้เลย ต่อไปข้อ 18 bite เปลี่ยนเป็น bit bite เปลี่ยนเป็น bit ข้อที่ 19 sleep ทำไง sleep เคยท่องไหม sleep slept slept โอเค S L E P T ข้อสุดท้าย hit ทำไง hit ก็เป็น hit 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 โอเค สรุปเฉลยหมดเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยจำไว้นะว่าอันไหนทำยังไง เปลี่ยนยังไง โอเคไหมลูก อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่า ประโยคที่เอามา มันจะต้องเป็น present simple tense ครูไม่ทันดู เออ ครูเพิ่งมาเห็นตอนที่ทำปริ้นเสร็จหมดแล้ว ก็เลยไม่เป็นไร เราดูแค่เปลี่ยนคำศัพท์ โอเคไหมลูก เปลี่ยนคำศัพท์ที่อยู่ในวงเล็บเฉยๆนะ โอเค เป็นไง เสร็จแล้ววันนี้ง่ายไหม เดี๋ยว stop record.